ที่ที่ผมเล่าไปเนี่ย ที่ผมจำได้เนี่ยจะประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ไปเปิดประวัติเปิดอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับคือ ค่ายลาดย่านี่ประวัติการรบโชกโชนยาวนานนะครับถือว่า ยาวนานครับ และมันเป็นช่องทางเดินทัพของประเทศพม่าสมัยก่อนเลยนะจะมาอะไรมันก็จะบุกมาทางด่านเจดีย์สามองค์นะครับบุกมาตรงนั้นประจำนะครับมันเป็นเส้นทางเดินทัพเขานะครับตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะฮะมา มาทำยุทธหัตถีไอ้พม่าก็เข้ามาทางช่องทางด่านเจดีย์สามองค์นะครับ มาทำยุทธหัตถี สมัยสมเด็จพระนเรศวร ที่ดอนเจดีย์เนี่ยครับ ไอ้ดอนเจดีย์ที่ทำยุทธหัตถีเนี่ยมันเถียงกันอยู่สองที่นะ อำเภอดองนะครับ นะครับที่อู่ทองแต่ เข้ามาตามร่องรอยประวัติศาสตร์แล้วเจดีย์ยุทธหัตถีจริงๆเนี่ยต้องอยู่ที่ ที่อำเภอพนมทวนครับที่เลยหนองขาวมาหน่อยก็เลยมาสร้าง เจดีย์ยุทธหัตถี รูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรที่นี่อีกที่นะครับ นั่นนักประวัติศาสตร์เขาจะไปตามร่องรอยประวัติศาสตร์กันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยกระทำยุทธหัตถีเนี่ยที่ตรงอำเภอพนมทวนหรือที่อำเภออู่ทองถามว่าทำไมไปทำที่อำเภออู่ทองเพราะว่าพม่ามันจะยกทัพไปตีที่โน่นไงจะไปตีที่อยุธยาไงนะมันไม่ได้เข้าไปกรุงเทพนะครับมันเลยแถซ้ายออกไปนะครับจะออกไปทางสุพรรณบุรีไปอ่างทองและจะเข้ากรุงศรีอยุธยานะครับ ใช่เมืองจะได้ เมืองกาญจนบุรีเป็นเมืองหน้าด่านเลยครับผมเองเนี่ย เคยมาช่วยคลี่คลายใช้คำว่าคลี่คลายสถานการณ์บ้านเมืองเลยนะครับ นะครับมันเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นอะไรขึ้นนะครับทางราชการเรียกตัวผมเข้ามานะครับผมก็มาทำเต็มที่นะครับ จนสมัยนั้นเนี่ย ท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ขอบคุณผมนะครับบอกขอบคุณมากนะท่านนายพล จะให้ผมช่วยเหลืออะไรขอให้บอก ผมก็บอก ผมเป็นข้าราชการตำรวจ ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเพียงกระทำตามหน้าที่ข้าราชการตำรวจที่ดีเท่านั้น เปรียบหมื่นราชเสน่หานะครับผมก็บอกว่าผมเนี่ยเปรียบผมเนี่ยเหมือนหมื่นราชเสน่หานะครับ ขอกลับไปรับราชการที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อดีตนายกท่านนั้นงงครับ ว่าหมื่นราชเสน่หาคือใครนะครับหมื่นราชเสน่หาคือใครผมก็เลยบอกท่านไปเอาหนัง สุริโยไทยมาดูเถอะครับก็จะได้รู้ว่าหมื่นราชเสน่หาคือใครนะครับ ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับผมเป็นข้าราชการตำรวจรับคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมายและปฏิบัติเต็มที่โดยไม่กลัวที่จะ สูญเสีย ชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับทำหน้าที่ไปนะครับ ใช่สรพงษ์แสดง <laughs> สรพงษ์แสดงครับผมที่จริงผมขอก็ได้ฮะจะขอมาเป็น ผู้บังคับการอะไรก็ได้ นะครับที่มันดีๆเด่นๆในประเทศไทยผมก็กลับไปเมืองหน้าด่านผมกลับไปเมืองหน้าด่านผมนะครับที่กาญจนบุรี หมื่นราชเสน่หานะครับ ตอนมีศึกสงครามหมื่นราชเสน่หาก็อาสาศึกนะครับแล้วก็ไปตุยในสนามรบที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมา ใช่ครับเสร็จศึกก็กลับไปอยู่บ้านนอกบ้านดอนผมต่อไปนะครับมา ก็มีความคิดแค่นั้นนะครับมา ไปเอาอะไรเราลูกชาวนานะครับ เราลูกชาวนา ชีวิตได้มาแค่นี้มันก็เกินคุ้มแล้วนะฮะ อ่านหนังสือไม่ค่อยถนัดนะฮะเดี๋ยวอ่านตัวหนังสือไม่ค่อยถนัดขยับ ไอ้นี่อยู่นั่นแหละ ไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ตันนะไอ้ ช่องดำเนี่ยมันลื่นดีครับ ตอนนี้ผมก็ห่วง นะครับ ห่วงเอ้ไม่ได้อ่านคำถามทั้งนี้เลย ผมเคยเรียนฟันดาบเรียนครับเรียนตั้งแต่สมัยเรียนมศหนึ่งมสองมศสามนะเรียนฟันดาบเนี่ยครับเรียนฟันดาบเรียนกระบี่กระบองนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรครับมา ไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรนะฮะแต่ก็เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ พอเป็นบ้างงูงูปลาปลาฮะมันเป็นดีกว่าไม่เป็นนะครับมาเนี่ยนะฮะ ในห้องนอนนี่ก็มีดาบตั้ง เป็นสิบ เล่มเลยนะครับเนี่ยดาบเป็นสิบเล่มเลยนะครับเนี่ยดาบเนี่ย นะครับ หัวนอนนี่ก็สามเล่มนะครับในตู้เนี่ยก็อีกนะครับดาบ แต่มีดนี่เยอะเลยนะครับมีดเยอะเลยนะครับ <laughs> คนชอบนะครับ คนชอบครับ แอร์ผมดีแล้วครับ ปรากฏว่า ช่างเขาไม่มีความรู้ ไปให้ช่างมามันติดติดดับดับติดติดดับดับ ช่างบอกว่า เอ๊ะ มันตัว ไอตัว ตัดความเย็นน่ะตัวตัดน้ำแข็งอ่ะมันเสียเขาก็มาล้างให้ผม มาเปลี่ยนตัวตัดน้ำแข็งนะครับหมดไป นะครับ หมดไป แปดใบแดงนะครับติดไปอีกสองใบแดงเป็นหนึ่งใบเทา ปรากฏก็ติดติดดับดับติดติดดับดับนะครับผมเลยไปหาความรู้ใน Google ว่าแอร์มันติดติดดับดับอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะอะไร นะครับก็หาความรู้ไปเปิด Google ไปอ๋อมันน่าจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมก็เลยบอกอีกช่างหนึ่งมานะครับว่า เอามาดูสวิตช์ปิดเปิดที่เปลี่ยนให้ผมสิช่างเขาเลยเปลี่ยนสวิตช์ปิดเปิดให้ ก็เลยหายแล้วครับ หายปกติแล้วครับ นอนร้อนมาเป็นเดือนครึ่งเดือนนะครึ่งเดือน ก็เข้า แอร์หายไม่ใช่แอร์หายอย่างนั้นเองก็พูดไป ไม่ใช่ว่ามันหายสาบสูญหายจากอาการเปิดดับเปิดดับอย่างนั้นนะฮะ ขอบคุณเสื้อสีสวยนะครับนี่เพิ่งเอามาใส่เนี่ยไม่ได้เอามาใส่ซะนานเลยนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ สีอย่างนี้มีตัวเดียวนอกจากนั้นจะเป็นลายลายสก๊อตหมดเลยนะครับมา สีอย่างนี้มีตัวเดียว นะครับ สีพื้นๆอย่างเงี้ยจะมีตัวเดียวมา เวลาผูกเนคไทก็ พอได้มันก็มองไม่เห็นนะครับมา อะไร คุณการนี่บอกสั่งพระยี่ห้าพุทธวัตรไป ส่งถึงเมื่อวานแฟนถูกหวยเป็นแสนเลย โอ้โหขนาดนั้นเชียวเหรอถือว่าโชคดีลูกก็บูชาหนูก็บูชาต่อไปนะลูกนะมาเนี่ยนะครับ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านพระดีราคาถูกพุทธพุทธคุณเข้มขังมากนะครับ พุทธคุณเข้มขังนะครับพุทธคุณเข้มขังนะครับ